สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตาชามาขายขนมถ้วยอีกแล้วครับ ขนมถ้วยไทยใบเตยหอมหวานอร่อยมาแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้ขายขนมก่อนนะครับ หออย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ตาชาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
เฮ้ยรับนวดเลยไงวะ รับนวดเลยไงรับนวดเลยไง ครับ ละอะไร
เนี่ยมันมีเยอะไหมล่ะเก็บมาส่งเรามั่ง แล้วลืมสั่ง เอากล่องไปเดี๋ยวไม่มีเวลา กล่องเราไปใส่ดีแล้วก็เอานี่กินไง แหม
ครับ
ตรงนะครับ มาแล้วแล้วนมถ้วย สองกล่อง ถ้วยจ้า
กินกล้วยได้ไหมเนี่ย
ได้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 
ได้จริงหรือได้เล่น
ตายแล้วหมดตัวเลยเนี่ย
ไม่ไม่อยู่เลย
กลับบ้านได้เลยจะได้เป็นคืนแล้ว
แค่เนี่ย
ไปอยู่อยู่
มาน้ำแดงคืนนี่แดงกินหน่อยเดี๋ยวละคืนเลย
ติดคอเลยว่ะ
ป้าไม่เคยทำอะไรแล้ว
อ่าเสร็จแล้วหนมถ้วย
อะไรลุง
แล้ว
โอ๊ยเข้าจมูกพี่
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
มันตัวอะไรเนี่ยขอโทษค่ะ
เอาเลยเอาเลยกวาง <coughs> ถ้วยจ้า น้ำผึ้งก็มี น้ำผึ้ง น้ำผึ้งสดๆก็มี ขนมถ้วยมาแล้วจ้า กำละสิบบาทก็มาเลิกเลย กินแล้วก็เหม็นเหม็นเออ กินแล้วก็เหม็นเหม็น อาหนุ่มถ้วยมาแล้วจ้า
ยังไม่นึกถึงอะไรเลยลุง
ฮะ
ไขมันในร่างกายเยอะกินไม่ได้แล้วช่วงเนี้ย
เออ
ไปหาหมอมาหมอบอกว่าลดกะทิลดมัน ผมเลยไม่กินของลุงเลยพอทองไปลุงยี่สิบบาทเม็ด ถุงละสิบบาทป่ะลุงปลูกเป็นแนวกินยาปลาทองลุงไปที่ไหม
คั่วกินเลย
อ๋ออะไรถุงละสิบบาทลงไปเลย
อ่ะสองอันเลย
อ่ะถุงละสิบบาทอ่ะ
สามอันเลย
เอาไปกินกินเลย
สองอันเลยสามอันเลย
ผมกินกะทิไม่ได้แล้วลุงตรงเนี้ยไขมันในร่างกายสูงเส้นเลือด
ฮะ เออ
ผมจะลดกะทิกับน้ำมันพืชต้องเปลี่ยนเป็นอะไรนะองุ่นเป็นถั่วเหลืองเป็นพวกไอ้นี่ไม่ได้แล้วไขมันทราน ขอบคุณครับ พอทอยี่สิบแล้วจ้าเลยแล้วค่ะ เหลือถุงละยี่สิบแล้วครับควานไส้แล้วมะม่วง โลสิบห้าบาทเลยครับเหลือสิบห้าบาทแล้วผมเลแล้ว สิบห้าไปเลยครับเลือกเลยมะม่วงเด็ดมานะไม่ได้ถามไม่หมดว่าไอ้ลอยๆแมลงวันตอมตอมแดงอะไรไม่เป็นไรหรอกรับรองครับ
ถ้วยจ้า
ครับช่วงนั้น เด็ดมานะไม่ได้สอยมันเป็นมะม่วงตอน ต้นมันเตี้ย เลือกเลยครับกี่โลครับสิบห้าบาทพอ ได้เลยครับผมเลแล้วเลือกเลย มะนาวยี่สิบบาทนะครับเลแล้วจ้ะ ได้แล้วได้แล้วได้
เอาแล้วหนุ่มถ้วยหนุ่มถ้วย แมงดาด้วย แมงดาเค็ม มีแมงดาเค็มด้วย ไข่ก็มี ต้มยำ ไข่
หนูลืมแล้ว
น่ะ อาหนุ่มถ้วยจ้า
หมดหรือยังอ่ะ
เออ ยังจ้า
เดี๋ยวจดจดแล้วแขวนให้ผมด้วยนะเลขเลขน้ำอ่ะ
จด จดไปแล้วจ้า
อ๋อจดแล้วใช่ไหม
ใส่ซองไว้ที่เดิมมันแหละ ถ้วยจ้า
สามสิบบาทจ้า
ถ้วย จ้าหนุ่มถ้วยจ้า ก็สองกระปุง สองกอนสาม จ้า จ้า ขนมถ้วยจ้า
อย่างว่าเนาะไม่มีคุณนายซ้อนท้ายค่ะดอกไม้ซ้อนไปก่อนเนาะ อะไรเนาะโคตรทอดจ้าอร่อยนะ ฟัง เล็กไก่ตัวเจ็ดสิบบาท ตัวเล็กสามสิบบาทกำลังหาย
ถ้วยมาครับ
ไม่รอแล้วว่างั้นนะไปแล้วงั้นนะ
ครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะคร
ถ้วยัจ้า
บ ขนมถ้วยไทยใบเตยมาแล้วครับ
มาแล้ว
ขนมครับ ขนมถ้วยครั
ถ้วยจ้าจ้า
บ สำหรับวันนี้น่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ยี่สิบสองกองจ้า
โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์